คะมาดูภูใหญ่ ๆ กันนะคะ มาเลยค่ะ ภูใหญ่ๆเด้งๆนะคะ ได้บีบได้เอาได้ทุเรียนบีบได้ทุเรียนบีบได้
โอ้โหบีบได้ด้วย เพื่อนๆ FC คือแบบ โอ้ยเบื่อไอ้ผายร้อนก็ร้อนหน้าฝนก็ร้อนโอ้ย ทำไมประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้วะ อย่าจอด
อะไร
จอดจอด
อะไร
จอดก่อน
เฮ้ย
พี่ดูดิจอด
อะไรวะ ทำไมอะ
จอดดิพี่
ทักจะรถเกือบลงข้างทาง
จอดจอดจอด ทุเรียนขาวโบ๊ะเลยครับ นี่ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองปราจีนบุรีค่ะ
ไม่มีหมอนข้างมั้งครับพันหมอนข้างครับ
จัดไป
เพื่อนๆคือแบบแม่งฟูแม่งขาวโบ๊ะเลย
จับได้ต้องได้บีบได้
เอ้ยบีบได้ด้วยเคยซื้อทุเรียนที่ไหนมาตื่นเต้นขนาดนี้โอ้
มาแล้วบีบได้จับต้องได้คั้นได้อีกอ่ะ
เนื้อขาวครับเพื่อนๆ ภูใหญ่มากครับเพื่อนๆ FC ที่อื่นไม่ค่อยน่ากินเท่าที่ปราจีนนะครับเพื่อนๆ FC ร้านนี้คือบอกว่าโอ้โหทุเรียนนี่ทุกยวงครับภูแม่งใหญ่ทุกดวง
มาค่ะมาค่ะมาดูนะคะมาดูภูใหญ่ๆกันนะคะมาเลยค่ะ ภูใหญ่ๆเด้งๆนะคะ
เด้งได้ด้วยเคยเห็นทุเรียนเด้งหรือเปล่าครับ
ทุเรียน
ร้อนลุ่ม
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ค้าถอดบ้างเลยนะคะ
หนูตื่นเต้นไปหมดแล้ว
นะคะ
เพื่อนๆ FC คือแบบ ภูมันใหญ่มาก
ภูได้ค่ะภูได้
ดู
ภูได้ค่ะภูได้
นี่ขายเฉพาะวันไหนครับเนี่ยแม่ค้าครับ
ทุกวันที่มีทุเรียน
มังคุดก็มีนะเพื่อนๆ FC
มังคุดของปราจีนนะคะหวานเจี๊ยบค่ะ
หวานเจี๊ยบ ชอบภูใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนๆ FC ผมบอกเลย เห็นแล้วสีสัน ขายทุกวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทำได้กับนะ ทุกวันค่ะถ้ามีทุเรียนนะคะขายทุกวันค่ะ
คุยมาตั้งนานครับผมยังไม่รู้ชื่อแม่ค้าเลยครับเนี่ย
ชื่อแม่เหมียวค่ะ
แม่เหมียวนะครับร้านแม่เหมียวนะครับเพื่อนๆ FC มาได้ จริงมาได้จริงกูบอกไว้เลยแม่งร้านนี้สุดๆแล้ว
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวคอยดูครับยวงใหญ่ๆเพื่อน FC
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
ขาวโบ้เลยเพื่อน FC พี่ครับหัวเราะอะไรอ่ะ ไม่ต้องมาแอบมองหนูเลยนะ แหมของก็ดีจริงๆ
ได้บีบได้เอาได้ทุเรียนบีบได้ทุเรียนบีบได้ค่ะ
โอ้โหบีบได้ด้วย ทุเรียนเด้งได้เปล่า ใครอยากรู้ว่าทุเรียนนี่เคาะยังไงดูเนื้อมันยังไงมันภูมันจะใหญ่มันขาวโบ๊ะไหม
จะแตกต่างกันคงคือถ้าไม่สุกนะคะ ก็จะดังแบบตึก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 แต่ถ้าสุกแล้วมันจะดังแบบโล่งๆดังแบบปอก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 โล่งๆนะคะ
ถ้าไม่สุกนะเพื่อนๆ FC ฟังเสียงปลายเสียงมันจะไม่แน่นครับ
ใช่
เสียงมันจะแบบเนี่ยป๊อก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 ถ้าเสียงสุกมันจะบวบ
หลวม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 ค่ะ
เสียงคือแบบร้านนี้บอกเลยเปลือกแม่งยังอร่อยเพื่อน FC กรอบหวานมากอยากจะลองเคาะมากเหลือเกิน
ไม่มีตูดนะ
ติ๊บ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  ดูพวงใหญ่ ดูเนื้อนะ
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมมันแข็งเลยเราไม่กล้าให้
เห็นแล้วชีวิตสบายจริงๆถ้าใครอยากกินทุเรียนแบบผมนะเพื่อนๆ FC มาที่ปราจีนที่เดียวครับที่อื่นไม่ได้กินแบบนี้แน่นอน
นั
วบ้านัวบ้า
อีหลี
ต้องกินรวมแต่ไหมเพื่อนพี่
เลือกได้ค่ะพี่
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
ที่นี่อร่อยที่สุดแล้วผมบอกไว้เลย
บ้านคริสตันค่ะ
หมู่บ้าน
มาหาแม่เหมียวได้ที่หมู่บ้านคริสตันนะคะ304ค่ะปราจีนบุรีนะคะทุเรียนปราจีนบุรีแท้ค่ะ
เอาทุเรียน5 โลอ่ะเจ๊
จัดไปค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ5 โลนะคะนั่งรอเลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
นั่งตรงไหนไม่ได้แล้วเพื่อน FC กูไม่ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจัดให้โบ๊ะๆเลยนะคะ
ใครอยากกินทุเรียนฝากร้านแม่เหมียวด้วยเนื้อขาวๆเนียนๆภูใหญ่โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กินดีหนีเที่ยวขอลาไปก่อนนัวบอนัวบอ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing